เรื่องโดยใครคะ
มันดีๆของข่อยปั๊บเลย
ชาตรี
ขีบันพิว
อืม ทีละหน้าสิคะลูก อ่ะแม่นำนะ อ่ะ เช้าวัน
ไปที่เจ็ดใจ
กุ้งกิ่งเล่น
ไปกองกับน้องกระจุย
คุณแม่ชวน
ไปไม่ชุด
ไปไหน ไปไหน คุณแม่ชวน
ไปไม่ชุด
ไปตลาดไหมลูก กุ้งกิ่งรีบลุก
อยากไปอยากไปทำไมไม่ลุก
อ้าวทำไมไม่ลุกอ่ะ ลุกยัง
ลุกแล้วนี่ไง
ลุกแล้ว อ่ะตรวจดู
ว่ามีอะไรหมัดแม่นแม่ตันเชจะดัดเอาไว้
กุ้งกิ่ง
อันนี้เราจะแม่เลี้ยวกงกิงกงกงกิงมีเรื่องเจ้าไหมอ่ะ
มีค่ะ กุ้งกิ่งเตรียม หยิบ
น่ะน่ะไหนอ่ะ นี่ อันนี้
อ่ะ กุ้งกิ่งเตรียม หยิบ
ตะกร้ามา
อ่า ยิ้มแป้น
อยากนะอยากอยากไปอยากไป
อ่า ถึง
จินกระดาษยิ้มแฉ่ง
ของ
จะตั้งแห้งตั้งแปลงวางกาย
กุ้งกิ่ง ตาม
แม่ไม่ยอมแน่ๆแม่จุงมีไป
โอเค อ่ะ นั่นแผง
นี่นั่งนั่นเป็นอะไร
ขายอาหาร
นี่นะ
ทะเลนี่นา กุ้ง
ให้ปูปลาวางยามากมาย
ค่ะ แม่เลือกซื้อ
ปลาสด
สะอาดดี กิน
กินแม่ไม่มี
เหงือก
เช็ดตาใส
ค่ะ เดินมาถึงแผง
กายเนื้อสัตว์
มีเนื้อ
สารพัด
เลือก
กี่ตามไต่
ค่ะ เลือกซื้อเนื้อสด
ตาม
สีไม่คล้ำ
เนื้อนุ่มกดเดียวไม่บุ๋ม
จึง
จะปลดไป
ค่ะ แผงขายผัก มีผัก
เสร็จกันน้าประกาศปลาหอมหัวใหญ่
ถั่ว ผักบุ้ง
ปังต้มกำลังปี
กินผัก
ดีดีมีวิตามินมากมาย
มีวิตามินมากมาย แผงขายผลไม้
ใหญ่ต่อ
ละมุด
จำออแตงโมปนใหญ่
แตง มังคุด
ไม่เชื่อมดินตีแม่ใจดีชี้ผลไม้ให้
โอ้ แผงขายของชำ สารพัด
เรียงปรุง
เครื่องเทศ จัด
เรียงราย
อ่ะ คุณแม่ซื้อ เครื่อง
จด
เครื่องปรุงสารพัน ทั้งน้ำปลา
น้ำปั่น
น้ำตาล
น้ำอะไร
กะปิ
พริกไก่
ใช่ แผงขายไข่ มีไข่ นก
กระตา
ไข่
เกมไก่เยมาไก่ไก่ไก่เกม
ไข่เป็ด ไข่ไก่ ซื้อไข่ต้อง
ไก่ระวัง
เพราะ
บอเปียกไข่
บาง
จะแจกได้ง่าย
ค่ะ ได้ของครบ
เร็ว
ตาม ต้อง ต้องต้องการ
ต้อง
ซื้อไอศครีม
ก่อนกลับบ้านมีใจ
อ่ะ ไอศครีมหลาก
รถอยาก
อืม
ดีอืมอะไรดี
หวาน
เต็มหน่อย
หวานเย็นชื่นใจ
นี่อ่ะ
หวานน้อยอะไรนะ
อ่ะตบมือให้ตัวเองทีนี้
หวานน้อยอะไรนะ
โอเค
แม่.